เมืองนรกสมบันเทิงสรรพสัตว์ตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนคู่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขอย่าได้เบียดเบียนกูและกูเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาบัติ สังฆาทิเสส กับของขลัง กับสิ่งที่พระควรทำหรือไม่ควรทำนะครับ ในฐานะที่เป็นคนที่เคยบวชนะครับ เคยศึกษาธรรมะมาเหมือนกัน อาบัติ สังฆาทิเสสคืออะไร อันนี้ผมจะพูดมาเป็นข้อๆนะครับ การทำน้ำอสุจิเคลื่อนยกเว้นฝันเปียก พูดง่ายๆก็คือการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง แต่ต้องสัมผัสสตรีด้วยความกำหนัด นั่นก็คือพระเกิดความเหงียน มีอารมณ์ เกิดราคะ ไปสัมผัสแตะต้องกายสตรีด้วยการเจตนา ที่จะเสพกาม ว่ากันง่ายๆ พูดเกี้ยวพาราสีสตรีด้วยวาจาอันชั่วหยาบ นั่นก็คือใช้วาจาล้อเล่นเกี้ยวพาราสี จีบผู้หญิง ด้วยอารมณ์ต่างๆนะครับ อารมณ์พาไป หรือทำความรู้จักสตรี สร้างความสัมพันธ์เกินฆราวาสและสงฆ์อันที่ควรจะเป็น พูดจาให้สตรีบำเรอกามให้ ก็คือประเล้าประโลมนะครับ หรืออยู่ในอารมณ์ที่เสพสมกัน ทำตัวเป็นพ่อสื่อ นะ เขาให้บวชเป็นพระไม่เป็นนะครับ อยากจะสื่อความรัก อยากจะสื่อเรื่องกามราคะ ให้ใครๆเขาหรือให้ตัวเอง สร้างกุฏิด้วยการขอ มีเจ้าภาพสร้างกุฏิให้ แต่ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ก่อน ใส่ความว่าปาราชิกโดยไม่มีมูล ซึ่งการอาบัติแต่ละข้อเนี่ยมีความร้ายแรงต่างกันนะครับ ทีนี้ผมเห็นฮิปโปที่มีการทำของขลังนะครับ ทำยัน ทำสิ่งวัตถุมงคลต่างๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่าฝ่ายใดทั้งนั้นนะครับ แต่ผมจะมาให้แง่คิด ให้สติ ให้เราคิดถึงสัจจะความจริงบนโลกใบนี้ แต่ผมอยากจะจั่วหัวว่า เรานับถือฮิปโปไหม เรานับถือช้างไหม ของขลังที่ทำจากช้าง อนุสาวรีย์ช้าง บังเอิญว่าสัตว์พวกนั้นมีประโยชน์กับผู้คนในสมัยก่อน เช่นการใช้แรงงาน การใช้มันเป็นพาหนะ ส่วนเรื่องยันนะครับ ถ้าบอกว่ามันคือสัตว์เดรัจฉาน คือยันที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ เช่น ช้างก็มียันนะครับ ม้าก็มียัน จระเข้ก็มียัน เสือก็มียัน จิ้งจกก็ยังมียันเลยนะครับ ทีนี้ว่าถึงช้าง ช้างเนี่ยก็มีรูปเคารพใช่ไหมครับ เป็นรูปปั้น เป็นอนุสาวรีย์ แต่ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ เป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง เริ่มมีประวัติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับ และช้างก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน อันนี้คือสัจจะความจริง แต่ถ้าช้างมียศถาบรรดาศักดิ์ ก็จะได้รับเกียรติเป็นอีกชั้นหนึ่ง คุณหนีความจริงไปไม่พ้น เพราะมันมีอยู่จริง ในบ้านของคุณอาจจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็ได้ แล้วฮิปโปผิดตรงไหน อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครผิดนะครับ ฮิปโปจะกลายเป็นรูปปั้นไหมที่อยู่ในวัตถุต่างๆ เช่น ทอง โลหะ โมเดลพลาสติก วงเล็บนะครับ นี่ผมไม่ได้ว่าพระนะ อันนี้เป็นความเข้าใจของแต่ละบุคคล แล้วทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมา ก็มีทั้งอาจารย์สร้าง มีพระสร้างทั้งนั้น ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเหตุการณ์ในการออกรบของผู้คนสมัยก่อน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็มีพระที่ไว้คอยแจกของขลัง แจกยัน ไว้ให้กับนักรบนะครับ ให้ทหารนักรบได้ออกไปรบ เพื่อปลุกกำลังใจนะครับ กำลังใจเกิดขึ้น ความกล้าเกิดขึ้นก็สามารถออกรบได้ ทีนี้ไม่ว่าอะไรก็ตาม ก็อยู่บนพื้นฐานความศรัทธานั่นเอง ถ้าบอกว่าวัดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนไปเพราะอะไร ส่วนตัวผมยังไปอยู่นะครับ เพราะว่าเราคิดและแยกแยะ เราใช้สติแยกแยะ ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับผม ส่วนตัวผมก็ชอบอาจารย์เบียร์นะ และผมก็ยังนับถือพระ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคยนับถือมาเหมือนเดิม คืออย่างที่พี่หนุ่มพูดนะครับว่า อาจารย์เบียร์เนี่ยท่านอาจจะพูดด้วยความที่เป็นสัจจะความจริงในเชิงของอ่าคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะครับ แต่ว่าความเชื่ออะไรบางอย่างนั้นน่ะ ก็ยังคงอยู่ยังมีอยู่จริงนะครับผม ให้เรายึดถือหลักว่าเหตุปัจจัยที่เราได้ทำเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของเราล้วนๆนะครับ เป็นหลักก่อน ก่อนที่เราจะไปพึ่ง หรือเสียเงินทำอะไรบางอย่างเพื่อเสริมขึ้นมานะครับ อันนี้พูดเพื่อเตือนสตินะ เพราะว่าความนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ ผมพูดมาเพื่อเตือนสตินะครับ แล้วแต่ใครจะคิดนะครับ ต่างคนต่างมุมมอง และเรื่องฮิปโปในความเป็นจริง ฮิปโปก็ฆ่าจระเข้ได้เหมือนกัน เจตนาของผมก็คือให้เราคิดเป็นนะครับ คิดอย่างมีสติ เพื่อแยกแยะวัตถุกับความศรัทธา บางครั้งความศรัทธาก็ปรากฏอยู่ในวัตถุได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ที่ว่าแปลกไปกว่าสิ่งที่มีอยู่ อาจจะยังเป็นเรื่องที่แปลกและใหม่เกินไป ตามพื้นฐานการรับรู้ของแต่ละคนที่ต่างกัน เพราะมันยังเป็นเรื่องที่ใหม่อยู่ พอทำซ้ำๆหรือเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เกิดเป็นความเคยชินขึ้น ก็จะรับได้เอง นี่คือสัจจะความจริงโลกมนุษย์ ควายยังมีของขลังเลย ควายธนูไงครับ แต่ละเรื่องก็ต้องดูเหตุผลนะครับ และดูรายละเอียดให้ลึกลงไป ว่าเขาสร้างควายธนูเนี่ยขึ้นมาเพื่ออะไร ก็เป็นความเชื่ออีกต่างหาก และทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งความคิดเห็นนะครับ ลองไปคิดเล่นๆดูกันนะครับ ขอบคุณครับ
คนลุกสู้กูเห็นอะไรวะเนี่ยนั่นกูตาฝาดหรือตาฟ้าฟางมองเห็นควันเหมือนผีให้ใจหลอนไม่ไหวแล้วผมขอล้มตัวลงนอนด้วยความเครียดจึงเผลอหลับไปสักพักมันจะมีอะไรนำพาไปว่าไปที่ไหนสักที่ที่ดูมืดไปจะทำยังไงมันดูแปลกแล้วมีไฟไฟร้อนเอาเลยอะไรนั่นทำไมมีผีวิญญาณเสียงร้องวุ่นวายมีคาถาทองแดงทองฟ้าสีแดงเอาถึงยมมาปากกำลังแทงผีโอ้โหอะไรวะนี่เราเข้ามาเข้ามาในยมมาโลกนี่เรื่องจริงจริงหรือลวงโลกกูไม่เชื่อต้องฝันไปนี่คือความฝันไม่ใช่ความจริงสักพักมีเสียงมาทักข้าเจ้ารู้ไหมมาที่นี่เพื่ออะไรก็สงสัยว่ามันทำไมก็ตอบไปข้าไม่รู้ว่าลงมาได้ยังไงเพราะจะข้าด้วยข้ามาได้ไงท่านว่าบาไอเดียไม่รู้ตัวเองว่าตายไปแล้วลงมาที่โลกไหนไม่รู้ตัวนี่คือยมโลกไว้